สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินริมน้ำนะคะ เราอยู่กันที่ คลอง 16 นะคะ อยู่ที่ติดคลองถนนนย3022 นะคะกม2บวก200นะคะสำหรับตรงนี้นะคะขับมาอีก 2.2 กิโลเมตรก็จะถึงที่ดินแปลง D1 แปลงนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ 6 นะคะ ที่ดินริมน้ำแปลงนี้นะคะ เนื้อที่3ไร่3งาน 33.7 ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ 8,500 บาทนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ เห็นไหมคะ เห็นต้นตาลไหมคะ รังนกเยอะมากเลยนะคะ เสียงนกนะคะ ได้ยินไหมคะ นี่คือบรรยากาศริมน้ำนะคะ แม่น้ำตรงนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ดินดีอุดมสมบูรณ์นะคะ ปลูก พืชผักสวนครัว ปลูกกล้วยนี่ก็ให้ผลผลิตดีนะคะ ในน้ำเนี่ยก็มีกุ้งอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่งอกนะคะ ถัดไปเนี่ยค่ะแนวต้นกล้วยตรงเนี้ย เนี่ยเป็นพื้นที่งอกถือว่าเยอะมากนะคะ แต่ที่ดินน่ะโฉนดจะอยู่ถึงบริเวณนี้นะคะ ตรงเนี้ย3ไร่3งาน 33.7 ตารางวาค่ะ ด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็มีถนนนะคะ มีถนนมาจนถึงแม่น้ำนี่เลยค่ะ ถึงคลองเลยนะคะ อันนี้คือคลอง 16 เป็นคลองธรรมชาตินะคะ ท่านใดสนใจนะคะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินก็ติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้กับมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ใกล้ดูคลองคาเฟ่ใกล้มสวองครักษ์นะคะ เนี่ยค่ะ การเดินทางมาชมที่ดินนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครอยากจะชมที่ดินก็ติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ